ต้องเรียกได้ว่าแต่ละโปรเจกต์นะคะ ระดับโลก ระดับดาวอังคาร ระดับมารดาผู้ให้กำเนิดบุตร ที่สุดบอกได้เลยว่าถ้าไม่มีวิตามินหรืออาหารเสริมอยู่ไม่ได้แน่นอนนะคะ วิตามินหรืออาหารเสริมที่ CEO กินในทุกๆวันมาวันนี้คลิปแรกมาบอกกันแบบละเอียดยิบต้องเรียกได้ว่าแต่ละโปรเจกต์นะคะ ระดับโลก ระดับดาวอังคาร ระดับมารดาผู้ให้กำเนิดบุตร ที่สุด เพราะฉะนั้นทำงานเยอะขนาดนี้ work hard หนักขนาดนี้ บอกได้เลยว่าถ้าไม่มีวิตามินหรืออาหารเสริมอยู่ไม่ได้แน่นอนนะคะ เจาะทีละตัวกับวิตามินของ CEO วาสนาบ้างค่ะ 1. โปรตีนต้องถึงโปรตีนนะคะในภาษากรีกเนี่ยแปลว่าอันดับแรกเอาง่ายๆเลยค่ะ ต้องใส่ใจเป็นอันดับแรกนั่นเองค่ะ การฟื้นฟูร่างกายในแต่ละวันเนี่ยสำคัญมากทุกเซลล์เอนไซม์ต่างๆ ในร่างกายล้วนจำเป็นต้องมีการฟื้นฟูด้วยโปรตีน ที่ต้องทานทุกวันเพราะว่าโปรตีนเนี่ยไม่สะสมในร่างกาย ทานได้ทั้งรูปแบบที่เป็นอาหาร หรือว่าแบบโปรตีน shake ได้เลยค่ะ 2. กลุ่มพื้นฐาน Optimal Health ก็คือวิตามิน เกลือแร่ antioxidant แน่นๆ เช่น วิตามินซี วิตามิน E วิตามิน D B complex แมกนีเซียม zinc จัดไปเลยค่ะ เรียกว่าเอาให้ครบทีม และสำคัญมาก ๆ นะ ต้องมีโปรไบโอติกเสริมในเรื่องของลำไส้และเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย กลุ่มนี้นะคะเหมือนเป็นการเติมพื้นฐานสุขภาพให้แน่น ๆ เพราะว่าเราห้ามป่วยนะคะในโปรเจกต์สำคัญแบบนี้ 3 คือสำคัญมาก ๆ ค่ะ คือกลุ่มต้านการอักเสบ เพราะการอักเสบเรื้อรังเป็นสาเหตุของทุกโรคเพราะฉะนั้นนะคะกรดไขมันต่างๆ ต้องไม่ขาดนะคะโอเมก้า 3 โอเมก้า 9 เคอร์คูมิน ต้องอยู่ใน routine ของเราค่ะ 4. เพราะความสวยเป็นหน้าที่บำรุงผิวคุณอาจจะแต่งหน้าทำให้สวยได้ ไปหาหมอพบแพทย์ทำให้สวยได้ แต่ว่าถ้าอยากจะออร่าพุ่งจากภายในต้องใช้วิธีการรับประทานนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเซรามายนะคะ Pycnogenol astaxanthin ก็จะอยู่ใน routine เสมอค่ะ รวมไปถึงกลุ่มคอลลาเจนด้วยนะคะ 5. กลุ่มเพิ่มพลังงานหรือเพิ่มพลังชีวิตนั่นเอง กลุ่มนี้บอกเลยว่าเป็น Secret Sauce ทำไมมีพลังอยู่ตลอดเวลาบอกเลยชีวิต CEO ไม่ง่าย เอาความลับมาบอกกันเลยว่า มีพลังงานเนี่ยทำได้ตลอดเวลาเนี่ยขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเตตา SOD และก็โคเอนไซม์ Q10 ค่ะ เพิ่มพลังสุดๆ ตื่นเช้ามามี energy ถึงไหนถึงกัน ไม่บอกตรงๆเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องทานขนาดนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณมีโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ ใช้ร่างกายเยอะ ใช้มันสมองเยอะ ใช้แรงเยอะ นี่คือความจริงที่แนะนำค่ะ ลงทุนกับธุรกิจไม่พอ คุณต้องลงทุนให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะ เพราะตัวเราหรือตัวคุณนั่นแหละค่ะ คือ asset หรือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิต และถ้าใครมีเวลาออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ อันเนี้ย the best ด้วยความห่วงใยค่ะ